สวัสดีครับ วันนี้คิดเป็นทำได้ อาจารย์อรัญครับ นะจะมานำเสนอเกี่ยวกับการประกอบพ่วงข้าง นอกตำรา นอกตำรานะครับ ชุดนี้นะครับ นอกตำราประกอบยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับนะ นะดูของได้เลยนะครับเนี่ยนะอุปกรณ์นะครับที่เราได้มาแล้วครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะจัดให้สวยงามหน่อยเนาะจะได้เห็นกันชัดๆนะครับ โอเคครับเราก็เอาเหล็กเนี่ยนะมาทุบสักนิดนึง นะครับ ให้ปลายมันยุบๆหน่อยนึงเวลาเราไปเข้านะประกอบเนี่ย นะครับ ประกอบเนี่ยมันก็จะได้เชื่อมได้ง่ายนะครับ เนี่ยมันก็จะสนิทนะฮะไม่ต้องไปเจีย นะครับ เราก็ทุบเอา ครับ ทุบไปก่อนครับ หรือเราทุบทีละอย่างก็ได้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะ นี่แหละ ครับ เดี๋ยวเรา ดูกันสักหน่อยนะครับว่าตอนนี้นะเราวางเนี่ยเวลาการเราวางเนี่ยเราต้องรู้ว่าอันไหนด้านหัวอันไหนด้านท้ายนะครับนะตอนนี้ผมวางหัวไปทางขวามือผมฮะนะทางนี้นี่หัว นะครับ ตัวนี้เป็นหน้าตรงนะครับ นี่หน้าตรงนะครับ หน้าตรงนะด้านขวามันจะอยู่ทางนี้นะครับ ด้านขวาเนี่ยด้านขวามันจะมี <coughs> เหล็กตัวนี้2ตัวตรงนี้นะ51.8 นะครับ นะแล้วด้านท้ายก็มีเราก็วางเอาไว้เลยนะครับนะ ฝาท้ายมันนะลักษณะนั้นนะครับ แล้วก็แนวเอ็นกลาง จะอยู่แนวนี้นะครับ2แถวนะครับนะเอ็นกลางจะมี2แถว25 เซนนะครับ2แถว แล้วด้านซ้ายด้านซุ้มล้อนะครับด้านซุ้มล้อก็คือเราก็จัดแบบนี้เลยนะการหลงนะครับว่าของเราเนี่ยมาครบหรือไม่นะครับมาครบหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็เป็นเนี่ยตัววางบนซุ้มล้อนะครับซอยนี้จะเป็น22 เซนนะครับบนซุ้มล้อนะฮะอันนี้ก็กันตกนะครับนี่กันตกเราเตรียมอย่างนี้เลยนะครับนะแล้วก็ชุดติดตั้ง ก็อยู่ตรงนี้ นี่ชุดติดตั้งเรากองไว้นี่เลย นะครับเตรียมเอาไว้ของเราพร้อม โอเคนะครับเดี๋ยวจะเริ่มวิธีการประกอบให้ดูถือมาเลยนะครับ
เราก็นะครับ
ตัวนี้นะครับ106 เซนนะครับ106 เซนเราวางคู่เลยนะครับ วางคู่นะซ้ายอันขวาอันนะครับ วางคู่อย่างนี้เลย วิธีการประกอบแล้วง่ายง่ายนะฮะตรงนี้ วางประมาณนี้ไว้ แล้วเราก็มาเอา นะครับ94นะครับขวาง ให้เหลือทางนี้เยอะหน่อยเพราะว่าสิ่งทางนี้คือซุ้มล้อนะครับ วางแบบนี้เลย ปึ๊บ ปิดหัวปิดท้ายเลยนะครับ นี่ปิดหัวปิดท้ายอย่างนี้เลย นะครับแล้วเราก็ไปเอา63มา นี่63 3ตัวนะครับ1นะ2 สถานที่ของเรานะครับตามสภาพนะครับเรามีบ้านอยู่แบบไหนไม่มีพื้นปูนก็ประกอบได้นะครับ นะนี่3ตัวอย่างนี้ครับเดี๋ยวเราก็จะการเชื่อมนะครับ ครับวันนี้เราก็ใช้ตู้เชื่อม ตัวค่อนข้างดีสักหน่อยนะครับ นะตัวนี้ เราก็จะมาเชื่อมกันเลย เดี๋ยวอย่าลืมครูอาจารย์นะครับนะถึงแม้ว่าจะเป็นครูอาจารย์เก่าๆเนี่ย ใช้ได้ดีนะครับ มา เริ่มลงมือเลยครับ นี่ใช้ฉาก ประกบนิดนึงครับนะตรงนี้หัวนะครับหัวต้องตรงนี้ให้เหลือหน่อยนะครับอย่าเสมอเลยนะเอาเข้ามานิดนึงนะประมาณครึ่งเซนนะครับประมาณครึ่งเซนแล้วเราก็แต้มได้เลย อ้าวผมยังไม่ได้เปิดไฟครับเปิดไฟแล้วนะครับเปิดไฟแล้วแม่หลอกกันได้ เอาละจิ้มเลยเราเผาหัวตรงนี้นิดนึง นี่ นิ่มนะครับเชื่อมง่ายนะครับตัวนี้เชื่อมง่าย นี่นะครับ เป๊ะแล้วได้ฉากใช่ไหม ย้ำอีกนิดนึง โอเค นะครับ ก็มาดูตรงนี้ นะครับ มาดูตรงนี้ตอนต่อไป วัดเข้าฉากให้ดี ได้ฉากยัง นะครับ จับฉากหน่อย ปึ๊บ คลิปเราจะ เอาละ ได้แล้วนะครับได้ฉากแล้วเชื่อมเลยครับ เชื่อมเลย เราก็มือเปล่านะครับเราชาวบ้านอ่ะจะไปหาของครบก็หมดเงินซื้อแล้วครับ นี่ เชื่อมเอาแค่พออยู่ก่อนนะครับ เอาละ60เข้าในเลย ปึ๊บ นี่ แล้วลองจับฉากดูครับ ใช้ได้ไหม พอดี ดำเนินงานต่อเลยครับ จุดที่2จุดที่3จุดที่4นี่ครับ เหล็กมาเชื่อมเอามาติดเลยปึ๊บ จุดที่4ของเรา เชื่อมเลยครับ ครับเชื่อมเสร็จแล้วเราลองเล็งดู เป็นยังไงบิดไหม ถ้ามันบิดแล้วก็บิดนิดนึง นะ โอเคตรงแล้วครับ ตรงแล้ว เราก็เชื่อมไปสนิทเลยครับ เชื่อมไปดีเลย พื้นครับ ใส่พื้นเราเอาหยิบมาเลย2อัน นะฮะวางด้านท้าย นะครับซ้ายซ้ายขวาขวานะครับ แล้วก็เชื่อมเลยครับ อย่างนี้เลยไป นี่ ครับเหมือนเดิม พื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรากลับท่านะครับนะเล็งดู แล้วกลับท่าครับมาเชื่อมข้างล่าง แต่เราจะขึ้นไปเหยียบนะครับ เชื่อมข้างล่างให้เต็มเลย นะครับเอาให้แน่นเลยครับกันบิดนะฮะ กันบิด
ตัวนี้เป็นเหล็กคาดน้ำเงินนะครับ คาดน้ำเงินของซิก้า เหล็กซิก้านะครับ ฮะ
ไม่ได้เขียนว่า
มา
ไม่มีเลยไม่มี25
ครับแล้วแต่ไม่แน่นก็จบแล้วนะครับอย่าขึ้นไปเหยียบนะครับอย่าเหยียบนะ
โอเคนะครับเหล็กตัวนี้ก็เชื่อมง่ายกลับมาเหมือนเดิมนะครับเอากลับเหมือนเดิม พลิกมาท่าเดิมนะครับ ปึ๊บอย่างนี้ เรียบไหมเป๊ะเลยครับ เรียบนี่ เราไม่มีพื้นปูนเราก็ใช้พื้นอย่างนี้ครับนะ เราก็ใช้ ครับตอนนี้ก็มาใส่ซุ้มล้อ ซุ้มล้อนะครับ นี่วางดูซุ้มล้อตรงไหม พอดีเลยครับนี่จัดมาให้พอดีเลย พอดีเลยแล้วก็ทุบหัวหน่อยๆนึง ทุบหัวเหล็กนะครับอย่าทุบหัวเรา นี่ ทุบหัวเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่แต่เมื่อกี้เรากลัวจะทุบไม่ถูกว่าจะทุบด้านไหนพอเรามาใส่ปุ๊บขนาดนี้เราก็ใส่ถูกแล้ว ปึ๊บวางเลยครับปึ๊บ หน้าหลังไม่ต้องคำนวณนะครับเหล็กตัวนี้เข้ากัน ปึ๊บเอาดูแล้วเราก็แต้มเลยครับ แต้มไปก่อนนะ ให้ตรงนะครับให้ตรงกับพื้นล่างเลย นะครับตรงกับเหล็กแนวล่างเลยแล้วแต้มไปก่อนเลย ปึ๊บ แล้วเราก็เอา อาจารย์มานี่อาจารย์ของเรา อาจารย์รุ่นเก่านะครับปึ๊บตรงไหมให้ได้ฉากเลยเป๊ะโอเค แต้มเลยครับ นี่ ได้ไหม ปึ๊บแจ๋วเลยครับแจ๋ว มาฝั่งทางนี้ นี่ทำเหมือนกันครับ ทำเหมือนกัน ปึ๊บ กดตั้งฉากเลย ปึ๊บ โอเคไหม ดันเข้าไปนิดนะครับ นิดนิดหน่อยหน่อย แต้มเลยครับ เช็คฉากดู แวบเลยนิดนึง เอาละ โอ้เชื่อมง่ายครับเหล็กตัวนี้ครับ นิดเดียว โอเคเลยเดี๋ยว ต่อมาตัวที่สอง
ตัวที่สองนะครับตัวคู่กัน ตีหน่อยนึง ไม่ต้องกลัวนะครับบ้านป่าบ้านทุ่ง ทำได้นะครับ ไป วัดเลยครับนี่ ผมเผื่อมาให้นะครับพอ เผื่อมาเลยเชื่อมอยู่นู่น นี่นะครับ นี่เรา เนี่ย โอเคแค่นี้แหละครับง่ายๆ นี่ ครับแล้วข้างบนแล้วก็ใส่ตรงนี้เลยครับนี่ ปึ๊บเลย นี่ประมาณนี้แล้วก็ฉากมาจับ นี่ครับง่ายๆครับนี่ หนึ่งข้าง ได้แล้วต่อมาข้างที่สอง ใส่ปึ๊บ จัดเลย ตัวนี้เป็นนอกตำรานะครับจะไม่มีตะเกียบให้นะ ผมจะไม่มีตะเกียบให้แล้วก็ช่วงนี้เป็นใส่ตะเกียบมอเตอร์ไซค์นะครับให้เราไปหาตะเกียบเอง นะครับบางบ้านเราก็จะมีตะเกียบพร้อมมีโชคพร้อมนะครับ ตะเกียบพร้อมโชคพร้อมก็ซื้อชุดนี้ไปเลยนะครับในราคา 1,400 บาทนะครับ ชุดประกอบของเราชุดนี้นอกตำรานะครับ 1,400 บาทเท่านั้นไม่รวมค่าจัดส่งนะครับค่าจัดส่งต้องอีกต่างหาก ตัวนี้เหล็กหนานะครับมิล8หนาเลยหนาเยอะเหล็กมิล8นี่นะครับใส่หัวใส่ท้ายก่อน ง่ายๆนะครับ โอเค
นะ เราก็ใส่พื้นก่อนนะครับ โอเค พื้นเราก็วัดหน่อย วัดวาอาราม นี่ แล้วก็เช็คดูครับประมาณ20ก่อน นะครับ20ตอนนี้มันจะพอดีนะ19 19 19 19เซนครึ่งนะครับ19เซนครึ่งเลย อ้าวแบ่งได้ประมาณนี้ แบ่งอย่างรวดเร็วนะครับ ซ้ายกับขวาก็พอ19เซนครึ่ง ปึ๊บ ได้เลยครับ
แล้วก็ใส่มาเรื่อยๆแบบนี้แหละครับ พื้น เลย19ครึ่งนะครับโอเค8ชิ้นนะครับ ไล่มาเรียบร้อยแล้ว ยังไวนะครับ ร้อยทีนี้เราก็จะเชื่อมนะเยอะๆได้ เชื่อมให้เต็มได้เลย อย่าลืมนะครับอย่าเข้าไปเหยียบนะ เมื่อเสร็จเรียบร้อย
เรามาเช็คแนว L ตะเกียบนะครับ L ตะเกียบเรามาวัดฝั่งนี้ก่อนเลยนะครับนี่ วัดนี้เลยเสมอกันไหม นะครับให้เสมอกัน แล้วเราก็ดู นะครับตรงนี้มันเกินมาใช่ไหมตัดออกนะ เกินมาตัดออกขีดแล้วก็ตัดออกครับ นะดูว่าตัดมาดีไหมเช็คดูโอเค นะครับ เราต้องใส่ตรงนี้ก่อนถึงจะใส่ตัวกลางได้นะครับ นะไม่เราไม่รู้แนวตัวกลางนะครับ ใส่ L ตะเกียบก่อน แต้มได้เลยครับ เราจะรู้ว่าได้ รู้ได้อย่างไรว่าจะห่างหรือแคบแล้วก็มาเช็คดู ปึ๊บ23ตรงนี้ก็ต้องได้23โอเค เท่ากันครับนี่23ฟางข้างบนหน่อยได้ไม่เป็นไรแต่อย่าให้แคบนะครับ แล้วก็เชื่อมไม่แน่นหน่อย คือตรงนี้เราจะต้องใส่โชคนะครับเราจะใส่โชคระหว่างนี้นะครับโชคอ่ะเราจะอยู่ตรงนี้ นะครับครับเนี่ยนะเราจะเอาโชคมาเทียบนะครับโชคจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับนี่อยู่ตรงนี้พอดีเลยนะครับ นะถ้าเราใส่ตรงนี้ไปผิดพลาดเนี่ยเดี๋ยวฝั่งทางนู้นจะเชื่อมลำบากนะครับเราก็ต้องใส่ให้พอดี พื้นตรงนี้เลยนะครับตรงกัน ตรงกับตัวนี้เลยครับนะเนี่ยใส่ตรงกับ L ตะเกียบนะครับตัวแรกเลยนะครับใส่ตรง L ตะเกียบเลย อันนี้เป็นเกณฑ์นะครับง่ายๆแล้วก็วัดฉากดู นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะติดหูมันจะง่ายนะครับติดหูโชคฝั่งทางนู้น นี่แหละครับสำคัญหลักสำคัญตรงนี้นิดเดียวครับนี่ โอเคเลยแล้วเราก็แต้มให้แน่นหน่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาใส่ตัวรองลงมา
ครับแต่ว่าผมมีให้ไป6ตัว นะ ใส่ประมาณตรงกลางตรงกลางนะครับ มาแล้วก็ใส่ตัวนี้
ครบแล้ว นะเราออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ นะเราก็ตะแคง แคงตรงนี้เลยเพื่อที่เราจะใส่พื้น ตรงนี้นะครับ ใส่36 36จะมี2ตัวนะครับ36 2ตัวข้างซ้ายนะครับซุ้มล้อ36กับ38 33.8นะครับ นะ36เราตั้งไปแล้วนะครับ แล้วก็วัดดูเอาครึ่งหนึ่ง มันก็ประมาณ17เซน นะครับ17เซนพอดีเลยนะครับ17เซน แล้วก็แต่งหน่อยเลยครับตัวนี้ตึงดีนะครับแล้วก็เชื่อมเลยครับ ประมาณนี้นะครับคลิปของเราจะไม่ให้ยาวนะครับเพราะว่ายาวเกินไปมันจะดูไม่ไหวเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นขอเป็น2ตอนนะครับ นะจะได้ดูง่ายๆ เพราะว่าเผื่อคนที่ ไม่ค่อยเก่งอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ประมาณแล้วก็ใส่ต่อตามกันมานะครับ แต้มเลย นะครับได้ตรงอันที่สองมันก็จะง่ายกว่านะครับเราก็จับให้ตรง โอเคพักก่อน ครับตรงนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับนะข้างซุ้มล้อนะครับ ตรงนี้ที่ผมได้แนะนำไปช่วงแรกนะครับตรงนี้มันจะเป็น 33.8 นะครับผมเปลี่ยนเป็น 34 นะครับเพื่อที่จะให้มันตึงหน่อยจะได้ประกอบง่ายนะครับนะ เนี่ยพอประกอบแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับเดี๋ยวเราจะพลิกกลับไปใส่กันครับเดี๋ยวเรามาใส่กันตกกันนะครับ นี่กันตกก็ใกล้จะจบตอนแรกแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะยาวเกินไปเราขอแบ่งเป็น2ตอนนะครับเพื่อที่จะให้ผู้ที่ประกอบนะ ตรงนี้จะเป็น11เซนนะครับ11เซนใส่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยใกล้ๆสามแยกตรงนี้แหละครับ
ชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์
นะ
กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
แล้วเราก็เชื่อมเลย
ขอบคุณครับ
การตกของรุ่น นอกตำรานะครับจะเป็นลักษณะนี้ นี่ พอได้ปุ๊บเราก็เชื่อมเลย ยังไม่ทันเล็งเลยเอาเล็งสักหน่อย โอเคใช้ได้ใช้ได้ โอเค เอาแล้วก็จัดให้แน่นนิดนึง ครับ นี่แหละครับพ่วงนอกตำราของเรา นะครับไม่มีล้อไม่มีตะเกียบไม่มีโชคนะครับแต่ว่าผมทำไปเผื่อให้ท่านไปใส่ตะเกียบมอเตอร์ไซค์ได้นะครับ ที่บ้านของท่านมีลูกหลานที่ถอดทิ้งเอาไว้นะครับท่านก็เอามาจัดใส่นี้ได้เลย ซื้อ จัดสั่งซื้อในราคา 1,400 บาทเท่านั้นนะครับไม่รวมค่าจัดส่งนะครับนะชุดนี้ ครับตอนที่1ของเรา ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิป ตอนที่2เราก็จะมาใส่ฝาท้าย นะใส่ด้านขวาแล้วก็ใส่หน้าตรง นะครับวันนี้ ขอเพียงแค่นี้ก่อน ขอบคุณมากครับสำหรับ FC ที่ได้ติดตาม ผมคิดเป็นทำได้ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ